สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ซองของบุษบาไชยตะมาตย์เด้อ ตอนนี้ก็ค่อยก็ได้มาอยู่ที่บ้านอุดงตำบลนาในอำเภอพนานิคมเนาะ มาซอยการซอยงานล้มโง่เอ็ดงานบุญพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าสิมีบุญพระป่า พระป่าแล้วก็บุญกองเข้า ของชาวบ้านแล้วของลูกเต้าเล่าหลานที่เขาเจ้ามาจากกรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะพี่น้องเอ๋ย อ่าขอต้อนรับพี่น้องเข้ามาสู่ในงานก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยแผนกพ่อโคเฮาสุดยอดได้นี่
เมยเมย
อ่าน
สมสายน้อยเพชรน้ำโอน
มาพี่น้องมามากินซอยจุน้ำกันเด้อ
มึงเด้อเนื้องามเด้อ
เนื้องามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยครับ
สุดยอดเลยโง่กันเลย ตัวบักได้
พ่อโคเฮาเนาะคณะกรรมการของชาวบ้าน ร่วมเดียวก็ทางโรงเรียนว่าลูกเต้าเล่าหลานเขาเจ้าเอาผ้าป่ามา มื้ออื่นนี่ก็สิมีงาน ออมบ้านแล้วกับพระเดียวแพร่เข้าแพร่น้ำทุกคนเลย <laughs> ร่วมแรงแข่งขัน สมัครสมัครสมานสามัคคีกันเนาะเผ่าผู้ไทยเฮา ม่วนคนมักม่วน
ใช่ของคิด
<laughs> เผ่าผู้ไทยหูกินพี่น้อง
เออในอื่นมีกิน
มักม้วนมักม้วน
อ๋อกินแต่หูได้
อันนี้เสียภาษีแม่เราเถื่อน
พ่อครัวเฮาก็แข่งขัน มาดิพี่น้องมาซอยจู้น้ำกัน
อ๋อเบิ่งหัวเจอมันนี่แซ่บแต่พี่น้องเบิ่งนะ
เอาเนาะ
หัวไทยหัวหัวเจอ
ว่าหัวเจอ
หัวเจอบ่นี่
เจอเลย คนว่าหัวใจ
เดียวนี่แหละ
หัวเจอก็คือหัวใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันเดียวกัน
คักแต่เด้อเบิ่ง เห็ดงาม
เด็กงามๆแล้วให้ลูกหลานเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องแล้วที่มาร่วมการร่วมงาน กิน
ๆคักคักคัก
มาเด้อมาเด้อมาซอยจู้น้ำกันเด้อ เจ้าเพเจ้าบีคมคม คมแปะตาย หัวหน้าเฮาก็มากูหัวหน้าคุณเฮา
กันวะหอม
<laughs>
ว่าเอาไอ้ผู้เดียวจะบ้าถึงมีพยานอยู่เด้
จานเลือกละปุ๊จาน
แล้วย้ายเข้าไปแล้วไป
ย้ายออกย้ายเข้าอยู่นั่นล่ะ
เอา
ไปงานของเขาได้มาบ่ได้ไม่ใช่ไผ่นอน
แต่ยอดเข้าลงท้องแล้วก็บ่ไหวนะ
อัดเต็มที่พุทธ ร้องเพลงโอ้
ชะจุชะจุจิ้มแจ่วเพียบีคมคม
เสียบแต่ตอนนี้ไม่เอานะ ไปกว่านี้แล้วก็มืดละ
เอฟสิบสามเนาะ
ยางมาเลยเลย
แล้วเขาหนังอยู่เขาเอามายังอ่ะนะ
ว้าย
เอานี่มาตั้งนี่
สามไม่เพิ่มไปที่สี่แล้ว
แต่ละปีเลยคนเสื้อแดงธรรมดา
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย ฮ่า แกข้าวเลยจักโบก
ยังแต่ละก็
ปีไม่ได้มาบอกไม่ได้มาเรียกมาสงกรานต์
ฮะ ตี มันมาเยี่ยมน้องไผ่มันเมื่อวานเมื่อคืนนะ มันจะเยี่ยมเนี่ยประสาท
ไม่อย่างนี้
กล้วย